เฉลยใบหาร 5 นะคะ เป็นเรื่องของการหารากที่ 2 โดยใช้ตารางเนาะ ส่วนใหญ่ทำถูกนะคะ แต่ก็มีบางคนยังเข้าใจผิดอยู่เนาะ ข้อ 1 นะคะ square root 25 เท่ากับ 5 square root ทำไม square root 25 เท่ากับ 5 ก็คือ square root ก็คืออะไรเอ่ย ยก square root ก็คืออะไรเอ่ย ยกกำลังสองแล้วได้ 25 คำตอบก็คืออะไรคะ ก็คือ 5 นั่นเองเนาะ อ่ะ มาดู ดังนั้น แต่ square root 5 square root 5 ก็คือให้ดูตรงนี้ค่ะ สีส้มเนี่ย ดังนั้น square root 5 ก็คือ 2.236 นะคะ ต่อไปข้อ 3 square root 36 ก็คืออะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ 36 คำตอบก็คือ 6 นะคะ คำตอบก็คือ 6 เท่า กับ เท่ากับ 6 ส่วน square root 6 ก็มีค่าประมาณเป็น 2.449 ต่อไปอะไรเอ่ย ยกกำลังสอง square root 64 คืออะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ 64 คำตอบก็คือ 8 square root 8 อยู่ตรงไหนคะ square root 8 ตรงนี้นะคะ ได้เป็น 2.828 ดังนั้นแบบฝึกหัดวันนี้แค่ดูตารางเป็นก็คือตอบได้แล้วนะคะ ต่อไป square root อะไรเอ่ย เท่ากับ 7 ก็คือ 7 ยกกำลังสอง 7 7 49 ต่อไปอะไรเอ่ย ยกกำลังสองได้ 12 อ่ะ ดังนั้นอันนี้อะไรเอ่ย square root อะไรเอ่ย ได้ 12 ก็คือ 12 ยกกำลังสองได้ 144 ต่อไป square root อะไรเอ่ย ได้ 3.464 เราก็มาดู 3.464 ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ 3.464 ดังนั้นจากหัวตารางนักเรียนดูหัวตารางนะคะ ดังนั้น square root ของอะไรคะ 12 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 12 ค่ะ ต่อไป square root อะไรได้ 1.414 นะคะ 1.414 ก็คือตรงนี้ ดังนั้น square root อะไรคะ คำตอบคือ square root 2 ต่อไปข้อ 11 ค่ะ n เท่ากับอะไรเอ่ย แล้ว square root n เท่ากับ 1.732 1.732 คือ ตรงนี้เปลี่ยนสีแล้วกันนะ สีเขียวนะคะ 1.732 ตรงนี้ ดังนั้น n คือเท่าไหร่คะ 3 คำตอบก็คือ 3 นะคะ ถ้า n เท่ากับ 9 แล้ว square root n เท่ากับอะไร เนื่องจากว่า 3 ยกกำลังสองได้ 9 ดังนั้น n square root n ก็เท่ากับ 3 นะคะ ข้อนี้หลายคนตอบมา 3.000 อันนี้ครูให้ถูกนะลูก แต่บางคนเปลี่ยนจุดเป็นคอมมาเป็น 3,000 ดังนั้นถูกไหมคะ ไม่ถูกแน่นอนนะคะ ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมหนูถึงผิดนะ ต่อไปข้อ 12 ค่ะ n เท่ากับอะไรเอ่ย square root n เท่ากับ 6 ดังนั้น n ก็เท่ากับ 6 กำลังสอง ก็คือเท่าไหร่คะ 36 ต่อไป n เท่ากับ 10 แล้ว square root n มีค่าประมาณเท่ากับเท่าไหร่ n เท่ากับ 10 n เท่ากับ 10 square root n ก็คือ 3.162 ดังนั้นนะคะ ข้อที่นักเรียนค้นพบก็คือว่า square root ของ n ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ n นะคะ ดังนั้นก็ใบงาน 5 ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครผิดตรงไหนก็ไปแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ โอเค สำหรับเฉลยใบงาน 5 ก็ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ